สรุปเนี่ยตอนนี้ที่รัฐบาลบอกวิกฤตนี่วิกฤตจริงหรือเปล่า ถ้าวิกฤตจริงเนี่ยทำไมรอ ถูกไหมอันนี้ผมว่าชวนตั้งคำถามนะ ทั้งนั้นจริงที่ถ้ารัฐบาลบอกวิกฤตหรือบอกวิกฤตตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วเนี่ย แอปเป๋าตังเนี่ยมันพร้อมแล้วนะ คือถ้าวิกฤตจริงแล้วก็ไม่ดื้อทำระบบแอปใหม่โดยไม่จำเป็นเนี่ยคือใช้ของเดิมเนี่ย มันเริ่มได้เลย นะฮะทุกวันนี้ทุกคนก็จะได้เงิน 10,000 บาทแล้ว แต่มันก็เลยเขาก็เลยอ้างว่าต้องให้มีการลงทะเบียนเมื่อเหมือนกับว่าเป็นประชาชนมาเสนอและรัฐบาลก็ยืนยันก็คือรัฐบาลบอกว่าสนอง ว่าจะให้เงินนะมันเพื่อทำสัญเหมือนกับทำสัญญาผูกพันกันนะครับซึ่งเหตุผลนี้จริงๆเราก็มองว่า มันไม่น่าจะใช่เจตนารมณ์กฎหมายแต่ว่าโอเคเขาก็อธิบายแบบนี้เนาะสำนักงบประมาณก็อธิบายมาแบบนี้กิจสำนักกิจคณะกรรมการกฤษฎีกาก็อธิบายแบบนี้ก็เลยเป็นที่มาว่าทำไมต้องรีบเปิดให้ลงทะเบียนก่อนนะครับเพราะว่าเพื่อจะได้เอางบ67มาใช้ในปีงบ68ด้วย นะครับแต่ต้องอย่าลืมว่ามันมีต้นทุนของมันเนาะคือจากเดิมเนี่ยงบ67เนี่ยมันควรจะใช้แล้ว ซึ่งมันก็เหมือนกับให้เงินมันหมุนกระตุ้นเศรษฐกิจเนาะ แต่แปลว่างบ67เนี่ยก็ยังต้องกองไว้ก่อน เพื่อรอระบบชำระเงิน ในเสร็จถูกไหมครับซึ่งอย่างที่บอกว่าเราก็ตั้งคำถามว่า สรุปเนี่ยตอนนี้ที่รัฐบาลบอกวิกฤตนี่วิกฤตจริงหรือเปล่า ถ้าวิกฤตจริงเนี่ยทำไมรอ ถูกไหมอันนี้ผมว่าชวนตั้งคำถามนะ ทั้งนั้นจริงที่ถ้ารัฐบาลบอกวิกฤตหรือบอกวิกฤตตั้งแต่สิ้นปีที่แล้วเนี่ย แอปเป๋าตังเนี่ยมันพร้อมแล้วนะ คือถ้าวิกฤตจริงแล้วก็ไม่ดื้อทำระบบแอปใหม่เนี่ยโดยไม่จำเป็นเนี่ยคือใช้ของเดิมเนี่ย มันเริ่มได้เลย นะฮะทุกวันนี้ทุกคนก็จะได้เงิน 10,000 บาทแล้ว ถ้ารัฐบาลไม่ดื้อถูกไหมครับคือถ้าเรามองว่ารัฐบาลมองว่าวิกฤตจริงเนี่ยจริงๆมันควรจะใช้แล้ว แต่พอรัฐบาลอ้างว่าวิกฤตแต่เก็บเงินไว้ งบกลางก็ไม่ค่อยมาใช้เนาะเก็บเงินไว้เพื่อไปทำโครงการเดียวคือดิจิตอลซึ่งใช้เวลาพัฒนาอีกเขาเนี่ยจากเดิมที่มันจะล่อแร่ล่อแร่มันเลยวิกฤตจริงๆเลย เพราะมีเงินเราไม่ใช้ ถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยมันก็ยิ่งเป็นการบริหารที่ผมคิดว่า ก็ให้ประชาชนตัดสินแล้วกันว่าไอ้วิธีการแบบเนี้ย มันถูกต้องไหม นะครับ
เราจะเหมารวมได้ทั้งหมดเลยไหมคะว่าที่เศรษฐกิจมันแย่อยู่ทุกวันนี้เนี่ย เป็นเพราะรัฐบาลไม่ปล่อยเงินออกมาเอาไปกักไว้กับนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตหรือมันมีปัจจัยอื่นด้วยที่ทำให้เศรษฐกิจไทยมันย่ำแย่อยู่ทุกวันนี้ค่ะ
คือผมว่ามันหลายเหตุผลรวมกันเนาะแน่นอนว่าเงินที่เขาถืออยู่คือเงินงบกลาง 50,000 กว่าล้านเนี่ยเขาก็ไม่ใช้ เนาะเขาออกงบเพิ่มเติมมา 120,000 ใช่ไหมงบ67เขาก็ไม่ใช้เพื่อรอดังนั้นจริงๆแล้วตอนนี้มันมีเงิน 170,000 นะเพื่อคือเหมือนรัฐบาลมีเงิน 170,000 ล้าน
ที่เดาะกักเอาไว้อยู่
ที่สามารถใช้ได้แล้ว
แต่ไม่ใช้
แต่ยังไม่ใช้เพื่อรอไปสู่โครงการเดียวคือรอเงินดิจิตอล คราวนี้อย่างที่บอกมันก็เลยว่าจากเดิมอาจจะล่อแร่อยู่คราวนี้ก็ยิ่งหนักเลย อันนี้ที่หนึ่งอันที่สองแน่นอนมันมีเรื่องโครงสร้างก็คือโครงสร้างเศรษฐกิจของประเทศไทยเองนั่นแหละ ที่มันมีปัญหาอยู่ซึ่งมัน มันก็เป็นสิ่งที่จริงๆต้องบอกว่าพรรคก้าวไกลก็พยายามพูดมานานละว่ามันถึงเวลาทลายทุนผูกขาดปลดล็อกศักยภาพของ SME ของท้องถิ่นเองของศักยภาพของรัฐไทยเองก็ตามอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่เราก็พูดมาหลายครั้งถูกไหมครับอันนี้แต่ช่วงนี้ก็เริ่มมีคนมาสนับสนุนมากขึ้นเนาะว่ามันเป็นเรื่องโครงสร้างที่มันไม่ใช่แค่บอกว่าอัดเงินลงไปแล้วมัน จะช่วยคือแน่นอนอัดเงินไปมันช่วยแต่ช่วยแล้วมันก็จะหายไปอันนี้ต่างหากที่เป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่ประเทศไทยจาก500,000 ล้านเนี่ยมัน อย่างที่บอกมันใหญ่พอจะสร้างอุตสาหกรรมอะไรแบบ ใหญ่ๆได้เลยนึกภาพว่าเราบอกเรา ส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์แล้วกันเดี๋ยวซึ่งจะมีคุยตอนท้ายเนาะ เราใช้เงินอยู่ประมาณแค่ 20,000 2-30,000 ล้านอ่ะ ยังทำให้มีคนมาลงทุนมีอะไรอย่างนี้ขนาดนี้แต่ถ้าเกิดเรามี500,000 ล้าน เราสร้างอุตสาหกรรมอะไรที่เป็นเรื่องของอนาคต ได้อีกสักหลายอุตสาหกรรมเลยเนาะแล้วก็พัฒนาบริการสาธารณะอะไรได้อีกเยอะ นะครับก็เป็นเรื่องที่ประเทศไทยต้องแลกกัน กับนโยบายเดียวของเรือธงของรัฐบาลนะครับ
มันไม่คุ้มหรอกครับเพราะว่าเงินขนาดนี้เนี่ยมาแล้วก็หมดไปแล้วระหว่างทางปัญหาเยอะแยะเลยมันไม่ได้สร้างอะไรที่ว่า ประชาชนจะไปหากินได้ในอนาคต มาแล้วก็หมดไปพอหมุนทีสามเป็นเงินมาแล้วทุกอย่างก็จะจบลง แล้วนโยบายเอาเงินไปแจก มี คนที่ไหนไม่ชอบบ้าง ใช่ไหมครับ
เข้าใจครับ
คนที่ไม่ชอบก็คือไม่ใช่คนเพราะใช้เงินไม่เป็น ลองเอาเงินไปแจกใครๆก็อยากได้ มันไม่ใช่แต่ว่ามันไม่คุ้มอ่ะแล้วถ้าเผื่อว่าเราบอกว่าการที่เอาเงินในอนาคตมาแจกแล้วดีอ่ะผมถามว่างั้นไปเรียนทำไมเห็นหลายคนไปจบฮาร์วาร์ดไปจบออกซฟอร์ดมาโอ้โหวิธีทำอย่างนี้แล้วไปเรียนทำไมก็ไม่เห็นต้องเรียนเลย helicopter money มาเลย ยังดีกว่านี้อีก ที่มันเป็นดิจิทัลแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะอย่าลืมนะครับ500,000 ล้านเวลาใช้ไม่ได้ใช้500,000นะครับบวกดอกเบี้ยเข้าไปผมว่าได้มีสิทธิ์เห็น 7-8 แสนล้าน หลอดเลือดคุณเบนเนี่ยที่คุณเบนทานอาหารโดยไม่บรรยะบรรยังว่าอุ้ยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อยนี่ก็อร่อยพอในหลอดเลือดเนี่ยไขมันไปเกาะเสร็จปั๊บมันเป็นตะกันเกาะเอาละมันก็เริ่มตีบโอ้โหร่างกายเขาทำให้เกิดโรคความดันโลหิตสูงต้องดันเลือดไปมันก็เริ่มตีบตันไปไม่ทันแตกตายเลยมันเอาไขมันออกหมดไม่อยากเป็นโรคหัวใจ
ดื่มน้ำสมุนไพรก้านตองค่ะ